สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 17 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 26 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไมนซ์เปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์ 1-2 เอาส์บวกเฉือนเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 1-0 ไบเออร์ก็เอาชนะโบคุม 2-0 ไฟรบวกเสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 และเบรเมนก็แพ้กับอูนิโอนเบอร์ลินไป 1-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอูนิโอนเบอร์ลินครับขยับมาอยู่อันดับที่2ฮะเก็บเพิ่มเป็น 33 คะแนนตามหลังจ่าฝูงบาเยิร์นแค่ 3 คะแนนเท่านั้นเองแฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์ไฟรบวกอยู่อันดับที่ 4 5 แล้วก็ 6 ครับมี 31 คะแนนเท่ากันไบเออร์อยู่ที่ 8 มี 24 คะแนนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคอยู่อันดับที่ 9 มี 22 เบรเมนอยู่อันดับที่ 11 มี 21 ไมนซ์อยู่อันดับที่ 12 มี 20 เอาส์บวกอยู่อันดับที่ 14 มี 18 แล้วก็โบคุมอยู่อันดับที่ 16 มี 16 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นทางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่ซัดไป 12 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 18 คือวันศุกร์นี้จะเป็นเกมระหว่างไลป์ซิกพบกับสตุตการ์ดวันเสาร์ที่ 28 มกราคมมีไฟรบวกเจอเอาส์บวกแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับอูนิโอนเบอร์ลินฮอฟเฟนไฮม์เจอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไมนซ์พบโบคุมเบรเมนเจอวอล์ฟบวกแล้วก็บาเยิร์นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตส่วนอาทิตย์ที่ 29 มกราคมมีชาลเก้เจอ FC โคโลนแล้วก็ไบเออร์เจอกับดอร์ทมุนด์